ดวงชะตาช่วงนี้ของคนราศีเมถุนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มีความสุขความสบายใจ แต่ว่าลึกๆแล้วก็ยังมีความเศร้าความอึดอัดในใจแฝงอยู่ พยายามบอกตัวเองว่าไม่มีปัญหาอะไร เหมือนพยายามที่จะบอกตัวเองว่าเอ้ยฉันโอเคฉันเข้มแข็งแต่ลึกๆแล้วเนี่ยยังไม่ไหว ยังต้องการใครสักคนที่เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจ ถ้าถามว่าในเรื่องการงานของคนราศีเมถุนเนี่ยเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยงานเนี่ยไปได้เรื่อยๆแต่ค่อนข้างอึดอัดกับสภาพแวดล้อมแล้วก็มีคนไม่จริงใจในการที่ทำงาน ระวังเรื่องการโดนจับผิด ระวังเรื่องของคนให้ร้ายนินทา ระวังเรื่องของของการโดนแทงข้างหลังจากคนรอบข้าง ช่วงนี้เนี่ยใครพูดอะไรเนี่ย ฟังแต่อย่าเพิ่งเชื่อ ระวังโดนโกหกโดนหลอกลวงมันมีข่าวลือข่าวเสียหาย สิ่งใดที่เราปิดบังไว้หรือสิ่งใดที่เราเองเนี่ยทำไว้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยจะมีคนคอยขุดคุยคอยเอามาโจมตีเราในการทำงาน รวมถึงระวังทำงานผิดพลาด มีคนคอยใส่ร้ายกลั่นแกล้งหรือปลอมแปลงเอกสารด้วยในช่วงนี้ให้ระวัง ในเรื่องของการงานถ้าทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้เนี่ยถ้ามีหุ้นส่วนระวังโดนโกง ผิดใจกันเรื่องเงินหรือติดขัดเรื่องเอกสารสัญญา ถ้าจะลงทุนใดๆเนี่ยช่วงอาทิตย์นี้เว้นไปก่อน เพราะว่ามันมีอุปสรรคหลายอย่างทั้งเรื่องของจังหวะและเรื่องของข้อตกลงที่ยังไม่ลงตัว ถ้าทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยต้องรอบคอบให้มาก ระวังเรื่องเงิน การโอนผิดบัญชี ระวังเรื่องตัวเลข แล้วก็เรื่องของการไว้ใจคนต้องให้ระวังให้มากนะครับ ในช่วงนี้การเงินของคนราศีเมถุนเนี่ยต้องบอกว่ามีเงินนะ แต่จะมีคนเข้ามาเอาเปรียบ ระวังโดนโกง โดนยืมเงินแล้วไม่คืน โดนหลอก รวมถึงพวกสแกมเมอร์ต่างๆ แล้วก็พวก เขาเรียกว่า พวก call center นะ ต้องบอกว่าระมัดระวังด้วย ช่วงนี้จะมีปัญหา ถ้าถามว่ามีโชคไหม มีโชคนะครับ เสี่ยงโชคได้เช่นกัน แต่ก็มีเกณฑ์ที่เก็บเงินไม่อยู่เหมือนกัน ได้มาไวก็ใช้เยอะเหมือนกัน ใช้กับเรื่องของช่วยเหลือคน คนมาขอ แล้วก็ใช้จ่ายเงินจุกจิกตามใจที่อยากจะได้ หรือซื้ออะไรที่รู้สึกว่าอยากจะซื้อ มันไม่ใช่ก้อนใหญ่หรอก แต่ว่าเป็นลักษณะซื้อเยอะ ซื้อตามใจตัวเองเท่านั้นเอง ในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้า มีคนมาจีบนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยระมัดระวังให้มากเลย มีแฟนแล้วหรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยหลอกหรือไม่จริงใจ คุยกับใครอยู่ดูดีๆนะครับ ระวังเรื่องมือที่สาม ระวังเรื่องลักซ้อน ระวังเรื่องการโดนหลอกโดนโกง โดนหักหลัง หรือคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ กรณีที่มีแฟนอยู่เนี่ยต้องระวังเรื่องของมือที่สาม มีคนเข้ามาจงใจทำลายความสัมพันธ์ของคุณในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ ในกรณีที่รอใครสักคนหนึ่งอยู่นะครับ โอกาสค่อนข้างยากเลย เราก็เป็นไปได้ว่าเราเองก็หลอกตัวเองว่าเขายังจะกลับมา โอกาสกลับมาค่อนข้างน้อยนะ ถึงแม้ว่าเขากลับมาจะกลับมาด้วยเงื่อนไขหรือผลประโยชน์บางอย่าง ในเรื่องของความรักเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งคือการโดน หักหลัง แล้วก็เรื่องของการโดนใส่ร้าย คนรักเชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเรานะครับ ในเรื่องของ สุขภาพเนี่ยระวังเรื่องมดลูก ถ้าเป็นผู้หญิงระวังมดลูกนะ ถ้าเป็นผู้ชายระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกอวัยวะเพศหรือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะปวดท้อง ระวังเรื่องนิ่วหรือระวังเรื่องปัสสาวะแสบขัดนะครับ ระวังเรื่องเกี่ยวกับทรวงอก ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแน่นหน้าอก ปัญหาเรื่องทางเดินหายใจ รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับหัวเข่าและเอ็นข้อเท้า แล้วก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกหัวไหล่ด้วยนะ มีปัญหานะครับสำหรับคนราศีเมถุน ในส่วนของอุบัติเหตุไม่มีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคนราศีเมถุนต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องของหายหรือโดนโกงโดนขโมยของหรือโดนหักหลังครับ